นี่ถ่ายให้ก๊อฟสูตรเจ๊
เอาไปเลย
จะทำอะไรครับ
ทำเลย ทำเลย
เป็นเหมือนแม่ค้า แล้วก็เอาดินเบาไปทำลูกค้า
ที่กวน ของมือ
เออ ของเฮีย แล้วก็ อร่อย
อันเนี้ยอร่อย
แกกินอันนี้ตั้งแต่วันแรกที่กิน อยากกินโรตีสด อันต่อไปของเธอ
ยังโรตี
โรตีรวมสมาชิก 40 บาทเอง ถูกเลย แต่ไม่เป็นไร ของโปรด เรายอมซื้อ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าไปบอกว่ามันยังไม่กินกับเฮีย ไอเยจะกิน ไอเยจะกิน ไอเยจะกินอะไรวะ
กูจะไปกินกับพี่ยา อยากยา
จิ้งหยาจิ้งหยี เธอเอากลับบ้านใช่ไหม
ใช่
เอากลับบ้าน บอกตรง ติดกัน
ใส่ไข่ เฮ้ย ขององค์
ของเยีย
เอาเหรอ มันก็สั่งมา มันก็สั่งมาเยอะ ทำไมมันไม่สั่ง
ไม่จ่ายเลยไหมล่ะ
ไม่ มีเงิน
นี่ไง
มันมีอยู่แต่
มือไม่มี
ตัวเองเอา